บอกได้เลยพี่น้องคะว่าผ่านไปบ่ได้ถ้าบ่ได้เว้าถึงพี่น้องสำหรับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร 3 มื้อ 4 มื้อที่ผ่านมา ว่าสิบ่เว้าอีกเรื่องเก่าแต่ต้องพูดพี่น้องคะ เพราะว่ามื้อคืนเสียงวิหคสร้างปรากฏการณ์อีกแล้ว สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วพี่น้อง คนมาแต่ไสกะด้อกะเดี้ยพี่น้องคะ ที่บ้านโพนเชียงยืนสารคามมื้อคืนนี้พี่น้องคะ แน่นขนาดถนัดตาเลยพี่น้อง แน่นแฮงกว่าซุหม่องไปอีกแล้ว แล้วนี่ล่ะสิ่งที่ว่าบ่เว้าถึงบ่ได้เลยก็เพราะว่าเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง คือคนเยอะมากจริงๆ และต้องยอมรับจริงๆ ว่าประทับใจมาก ทางด้านบอสนุเพิ่นก็ออกมาโพสต์ปลาบปลื้มใจ บอสนกก็ออกมาโพสต์พี่น้องคะ เพราะว่าเป็นอีหยังที่สุดยอดมากๆ สำหรับหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร โอ้ย พี่น้องคะ ยินดีนำอีหลี ดีใจนำอีหลีสำหรับเสียงวิหคพี่น้อง แล้วมื้อคืนนี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้องคะ คนหลายยันเต้ยลานะพี่น้อง แล้วมื้อเช้านี้นะคะ ทางด้านบอสนกพงศกรจัดให้แฟนคลับ FC แบบสุดคุ้มอีกด้วยนะพี่น้อง เพราะอะไร 7 โมงเช้ายังเต้ยลาอยู่เลยพี่น้อง ยังลำยังให้ความสนุกสนานกับแฟนคลับ FC เพราะว่าแฟนคลับ FC บ่หนีพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ตั้งแต่ฉากแรกที่อีหล่าย่างมาขึ้นเวทีเลย แล้วน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็บอกเลยว่ามื้อคืนสวยงามมาก มาในชุดใหม่อีกแล้วพี่น้อง สาวน้อยร้อยชุดของเฮา ชุดสีแดงสวยงามมากๆ เป็นสาวแฮง เด็กน้อยอีหยังมามีเสน่ห์คักแท้พี่น้อง เด็กน้อยผู้นี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปสัมผัส ถ้าเข้าไปสัมผัสสังเกตรอยยิ้มนะ อ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่มีรอยยิ้มที่มีเสน่ห์มากๆ ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งฉากนี่สวยบ่พี่น้อง พี่น้องว่าลูกสาวพี่น้องงามบ่ เพจของบ่าวเบิร์ดอีกแล้วพี่น้อง รอยยิ้มพี่น้อง
ถือกระเป๋าเองพี่น้อง มื้อนี้เป็นมาดามครับผม
มื้อนี้เป็นมาดาม สวยบ่พี่น้อง สวยโดดเด่นจริงๆ สำหรับเด็กคนนี้ อารมณ์ดีแจ่มใส ร่าเริงแจ่มใสค่ะ สำหรับอ๊ะอายสกุณาพร บอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่มีความสดใสอยู่ในตัว เป็นอีหยังที่เบิ่งแล้วไม่อยากละสายตาออกจากเด็กคนนี้อะพี่น้อง มีแต่ความน่ารัก มีตั้งแต่พี่น้อง เบิ่งได้ตลอดอีหลีทุกหม่องทุกอิริยาบถของในโตของน้องอะ มีเสน่ห์หมดพี่น้อง สำหรับอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ แล้วนี่คือตอนขึ้นฉากพี่น้อง อ๊ะอายนี่ตอนขึ้นฉาก มีอีกนะคะ สำหรับอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง อีกมีอีกพี่น้องคะเดี๋ยวนะยายสิทธิ์จะให้ดูภาพนี่พี่น้องอยากให้เบิ่งนี่คือ7 โมงเช้าพี่น้อง7 โมงเช้าเด้อค่ะนี่ พี่น้องเทิงศาลาก็ยังเต็มเลยพี่น้องมึงดู เต็มไปหมดค่ะนี่คือ7 โมงเช้าตอนเต้ยลาพี่น้องมึงดู อัศจรรย์แห้งค่ะ นี่เพิ่นเอิ้นว่าวิกแตก บางคนทั้งเทิงศาลานำพี่น้อง7 โมงเช้าคนยังแน่นขนาดเลยค่ะ อันนี้คืออยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะ พี่น้องคะนี่คือทางด้านเพจของแอดมินเพจหลักอย่างบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะเพิ่นออกมาให้พี่น้องเห็น ซึ่งยายสิทธิ์เองก็ไปพี่น้องมาเบิ่งฉากนี่พี่น้องเนี่ย พอดีเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่ เบิ่งอัธยาศัยของอีหลาพี่น้อง
แม่ๆมาถามข่าวถามข้าวพี่น้องครับผมตาหักอะไรผม
พี่น้องความน่ารัก
เป็นลูกสาวพ่อนกจ้า
พี่น้องไปโรงเรียนบ่ลูกหลา มึงเนี่ยพี่น้อง นี่เด็กน้อย10 กว่าขวบไปพี่น้องสามารถหูจักความเถอะ ตอนเตยล่าเด้อพี่น้อง เนี่ยแฟนคลับ FC ของอาอายคือมีทุกรุ่น จริงๆ ผู้เฒ่าผู้โถมาวัดมาว่าพี่น้องค่ะ
แม่มานับบอกไม่ ที่แม่
บ่จ้า นี่พี่น้องคะสำหรับอาอายสกุณาพรอัธยาศัยดีมากคือไผเห็นไผกะฮักนั่นแหละพี่น้องคะแล้วแฟนคลับ FC นะคะ ที่ได้เห็นอีหล่าเป็นครั้งแรกเพิ่นก็หลายคนพี่น้องออกมา แสดงความคิดเห็นนะคะ พี่น้องคะว่าสิ่งที่ น้องอาอายสกุณาพรนะคะ ได้ออกมาแสดงให้เห็นว่าความฮักความแพงที่แม่ๆแฟนคลับ FC นะคะ มีให้นะคะ มีให้อีหลานะคะ นั่นคือเหลือเฟือมากๆ ความที่ พี่น้องคะกระโดดลงเวทีวิ่งไปหาพ่อจ๋าแล้วสำหรับอีหลาหน่อยของเฮานะคะ บอกเลยว่ามีภาพมีโมเมนต์มีบรรยากาศมีอะไรต่างๆ นานาที่ทำให้หลายๆ คนเห็นแล้วต่างกับปลื้มใจในตัวเด็กคนนี้คือมีอีหยังให้เฮาได้เห็นถึงความหลากหลายพี่น้องอาอายสกุณาพรนี้บอกเลยว่าความหลากหลายในตัวคือน้องมีความสามารถหลายอย่าง แล้วแฟนคลับ FC นะคะ การที่เด็กอายุ 12 ขวบนะคะบ่มีเหน็ดบ่มีเมื่อยบ่มี บ่มีเมื่อยบ่มีล้าพี่น้องคะ เข้าไปหาแฟนคลับ FC บ่ว่ารุ่นใดมีหมดพี่น้อง ตั้งแต่เด็กน้อย ป.2 ป.3 ป.4 ยันผู้เฒ่า 60 70 ก็ยังเป็นแฟนคลับ FC ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรอยู่นะคะ พี่น้องคะ ซึ่งขอบอกเลยว่าขนาดเห็นแล้วนะคะ ต่างกับแบบเว้าเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า อีหล่ามีแต่ความเป็นกำลังเป็นสาวส่ำน้อย กำลังสวยว่าซั่นพี่น้องคะ ระวังขากระโปรงเด้อ น่ารักขนาดโดดเวทีไปหาพ่อจ๋านะคะ ระวังขาของเด้อลูก พี่น้องเป็นห่วงความไร้เดียงสาความน่ารักของน้องอ๊ะอายพี่น้อง เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นอยู่ข้างล่าง กระโดดลงเวทีทั้งชุดยาวๆนั่นแหละพี่น้อง นี่คืออ๊ะอายสกุณาพร สร้างตำนานทุกที่ สร้างความน่ารักทุกหม่อง ว่าแต่เฮาเห็นพี่น้องคะ นี่คือความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋านะคะพี่น้อง เวลาเต้ยลาหนูลองนะลูก ลองฝึกเต้นฝึกรำใส่ความสนุกสดใสเข้าไป มันจะเพิ่มเสน่ห์และพัฒนาการของหนูเพิ่มมากขึ้น สู้ๆนะคะอ๊ะอายนะคะ นี่คือสิ่งที่แฟนคลับ FC อยากสิให้อีหล่าเฮ็ด อยากสิให้อีหล่าเป็นนะคะ อยากสิให้สร้างความสนุกสนานอีกนะคะ แต่อีหล่าก็เฮ็ดอยู่พี่น้องตามวัยอันควร เพราะว่าอีหล่าก็เต้นก็ม่วนก็สนุกตามที่เห็นก็คือ เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อแหละ อีหล่ามีหลายหลายรูปแบบให้เฮาได้เห็นนะคะ ขอให้คลิปนี้แตกล้านวิวอีกนะบ่าวเบิร์ดนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าทุกคลิปของน้องเบิร์ดทุกมื้อนี้ปังแฮงพี่น้องคะ ทุกวันนี้ปังมากๆสำหรับเพจหลักอย่างบ่าวเบิร์ดนครินทร์ บ่ว่าสิถ่ายอีหยังลงนะคะ แฟนคลับ FC นะคะ ให้ความต้อนรับ ให้การต้อนรับกับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปนะคะ ซึ่งเป็นคลิปยาวๆ คลิปตั้งแต่เริ่มต้นยันจบ เข้าไปเบิ่ง พิมพ์เข้าไปเลยพี่น้อง บ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะ ซึ่งในหั้นสิมีแต่อ๊ะอายสกุณาพร และความเคลื่อนไหวตั้งแต่ขึ้นเวทียันเต้ยลาเลยพี่น้องคะ นี่คือแนะนำนะคะ ยายสิทธิ์กะขออนุญาตบางช่วงบางตอนนะคะ สำหรับแฟนคลับ FC อยากเห็นความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพร ยายสิทธิ์กะเข้าไปขออนุญาตบ่าวเบิร์ด 1 นาทีจั่งซี้พี่น้อง นาทีกว่าๆนะคะ เท่าที่สิเฮ็ดได้นั่นแหละพี่น้อง เพราะว่ายายสิทธิ์เองกะต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน เพราะว่าบางหม่องยายสิทธิ์ก็บ่ได้ไปนะคะพี่น้องคะ แต่ก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ตลอดนะคะ จั่งใดก็ตามซ่างค่ะ สำหรับวันนี้นำความสดใสน่ารักนะคะ ของอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ มาฝากแม่ๆแฟนคลับ FC นำความปังของหมอลำเสียงวิหคมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คือปังสุดๆ อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ ก่อนปิดฤดูกาลนี้ โอ้โห สุดยอดมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ พี่น้องคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ